งานอะเมื่อไหร่จะได้ โอ้โห มันเป็นคำที่แบบทิ่มแทงใจดำเหลือเกินนะ ใครเจอคำนี้แล้วแบบรู้สึกแบบกำลังแย่ รู้สึกแบบไม่ดีเนี่ย มีวิธีเอาแบบตัวรอดง่ายๆเลย การที่เขามาพูดแบบเนี้ยนั่นแปลว่าเราอาจจะกำลังทำงานให้มันแบบดีที่สุด perfect ที่สุดแบบให้มันดียอดเยี่ยมแบบระดับแบบเหรียญทองโอลิมปิกอะไรเงี้ย ซึ่งไม่จำเป็นนะ จริงๆแล้วหัวหน้ามันแค่ต้องการงานเร็ว มันไม่ได้ต้องการงานดีเสมอไป นั่นแปลว่าอะไร จริงๆแล้วในระหว่างทางที่เราทำไม่ได้หรือติดอะไร ควรจะถามหัวหน้าก่อน ว่าเออตอนนี้มันติด process ตรงนี้นะ ถ้าเกิดว่าติด process ตรงนี้เนี่ยมันจะทำงานต่อไปไม่ได้ แต่ถ้าหัวหน้ามึงก็ยังเป็นหัวหน้าซังกระบวยที่แม่งไม่ได้ช่วยอะไรนะกูแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็ไปหาคนที่เขาเคยทำอันเนี้ยสำเร็จแล้วมึงเชื่อกูเถอะมันมีไอคนไองานที่มึงได้ทำอ่ะมันไม่ได้เป็นงานแรกของจักรวาลนี้หรือโลกใบนี้หรอกมันเป็นงานที่คนอื่นเคยทำมาแล้ว ไปหาตัวอย่าง เพราะฉะนั้นลองเปลี่ยนตรงนี้ดูจะได้กลายเป็นสุดยอดมนุษย์เงินเดือน เพดานรายได้จะได้แบบทะลุทะลวงเนาะใครเคยเจออะไรแบบไหนเกี่ยวกับการทำงานกับหัวหน้าแล้วรู้สึกเจ็บปวดเนี่ยลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยที่ชอบเสือกเรื่องชาวบ้าน